คันคนนี้มาซื้อน่ะ ตะกี้ข้อยก็ขายเลขข้อยขายลอตเตอรี่
อืม คันคนนี้มาซื้อบ่ขายให้ติ
บาทนี้เปลี่ยนแปลงบาทนี้ว่าบาทละ70 บาทเด้อว่าซั่นว่า
อืม
ตอนแรกเขาซื้อเป็นโตแม่นบ่
ครับ
เขาซื้อเป็นโต ซื้อเทื่อละ50โตซื้อเทื่อละ70โต
อืม
มันเข้าดูไหลเพิ่นเลยลดโลพ่อ
รถถิ่มซื่อๆรถเฮาถิ่มตัดออก
บ่โลบ่ขายให้เลย
หมอขายให้อยู่แต่ว่าขายเป็นบาท
ป้า
ว่าเลขมันเข้าดูแม่นบ่
โอ้
นี่มาค่ะดู
เอาสมัยก่อนเข้ากี่งวดติดพ่อ
คนมีเซนส์
เอา จนนั้น จนอะไรจนเจ้ามือไปรษณีย์จนย้านเพราะว่ามันเงินมันชั่วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาเล่นอาศัยว่าหม้องเงินมันชั่ว
ถูกจนย่านถูกจนหนีพี่น้อง
เฮามาเล่นอยู่นำบ้านเฮานี่มันบ่ค่อยชั่วปานใดแม่นบ่ล่ะถ้าถือดู
ครับ
ถ้าถือเข้าไป4-5งวดจังซี้
อืม
เอาเทื่อละ80,000เทื่อละ <coughs> 50,000จังซี้ ตะกี้มันก็ เงินมันก็มีค่าบ่ตะกี้
ซุมื้อนี้ได้บ่พ่อซุมื้อนี้ได้บ่
ช่วงนี้บ่ได้ซื้อเลย
บ่ซุมื้อนี้เพิ่นมาบอกบ่
มาคือเขามันก็มาเบิ่งอยู่นี่ล่ะมันมาเบิ่งมาแยงอยู่นี่ล่ะ มื้อใดวันนั้นเพิ่นก็มาเบิ่ง
มาเบิ่งเสียไปซื้อเองดอกเพิ่นบอกไปซั่น
เรา
อ่ะเจ้าได้ตัวใดมาเนี่ย
เพราะว่าสองข้อยก็ไงข้อยก็ต้องซื้อละ27งวดนี้
ต้อง
ตองเจ็ดบอกว่า
73 ตัว
เอา FC พ่อเจ๊กบอกตองเจ็ดนะครับ
777
77นี่บ่
73 ตัวเจ้าคือบ่ใส่ 72
777 72หรือ73
ถ้าเขามั่นใจเขาเล่นตัวเดียวไปเลย
บ่แม่นเด้นะเจ๊73ตัว73ได้
73 73 ตัว
73 72
7 7 3ตัวเลยเหรอครับ
73ตัว
อืมโอ้
73 ตัว
ถ้าเป็นเลข
เอาเพิ่น
ได้แล้ว
ไอ้เลขอะไรเลขมากอะ
อืม
ไอ้ยังก็เลข ขาเลขร่างก็อยู่แม่นย่านแม่นสิแม่น43บ่ล่ะ
อืม
แต่เจ๊ก
มันมาตามมันมาตามห้องมันน่ะนะตามคลองมันน่ะ
เลขล่าง 43
ตามคลอง
นะ
อืม
มันเลยแม่นบ่
เออตามคลองมันเลย
ปกติแล้ว
มาขอยเอามานั่งอยู่นี่มาเลี้ยงงัวเนี่ยข้อยก็ถือกันล่ะข้อยก็ถือว่างันตอน
ถ้าแม่นเลขล่างตัวใดก่อนค่ะ
ที่ว่ามัน43นี่ล่ะ
43
43มาซั่น
เลขล่าง
43 เลขลาง
พ่อเจ๊ก
ขอจดไว้
พ่อเจ๊กถูกมา
เลขบน
ก่อนนะ
กี่งวดแล้ว
777
เลขบน
แต่ว่ามักล่ะ
เดี๋ยว
777
7
ปากกา
เลขล่าง
มาครับ
ไม่
43 พี่น้องถูกจนเจ้ามือยาก
มาซื้อเล่นอยู่นี่ก็มานั่งเลี้ยงงัวนี่ก็ถือไปเรื่อยๆถือไป
นะคะ
เออ
เจ้ามั่นใจ77อีกดิพ่อมื้อนี้มันออกแล้วเด้
เด้อ โอ้ยออกกะยา
ออกกระสร้างเด้
ออกก็สร้างติ
เออก็บ่ซื้อข้อยก็สิซื้อเอง
อืม
เออ
มันก็บ่แน่นะ
มาคักเลยบอกพ่อ77เนี่ย73ตัวเหรอครับ
สามตัวเลย
มันก็บ่แน่ดอกว่าติ
เอา 43 เด้อเลขล่างแล้ว
อืม
ล่าง43
43
43มาจากไหนพ่อ
มันมาตามคลองมัน เลข
มาตามคลองว่าติ
มันมาตามคลองมัน
ครับ
ตามของรัฐบาลมัน
777กับ43
เจ้าวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
มัก
กลับได้บ่พ่อ77นี่
มันสิแม่นมันก็สิปีนตัว7กับ1
เนี่ย
จดไว้ก่อน
โอ้ยังมีตัวกันอยู่ตัวนึง
บ่แม่น7 7กับ1มันตัวเดียวกันเด้
เนี่ย
แต่ว่า77นี่ พอเกกเห็นอยู่ต้นไม้เนาะ ต้นไม้นี่บ่ต้นไม้ล้านพญานาคนี่บ่
นี่เด้มอง เออ
โอ้
ว่านนี่เบิ่งกันสามคน
อืม
โอ้
เอาแล้วไป
เอาเขียนไว้แล้ว
จดไว้ก่อน
เขียนไว้แล้วสิไปเว้าเอาเองเด้เดี๋ยวนี้
อืม
เห็น 77
บัดนี้ ก็ข่อยว่า73นี่เนาะมัน 73
73 เลย
อืม
ตัวเด้น่ะเจ๊ก
เอาลงให้เล่าโลดลงไปเพื่อโลด
แล้วแต่ผู้ซื้อบ่ซื้อเนาะพอเจ๊กเนาะ
อืม
หาเตียนั่น
ว่าเจ้าคือบ่ได้เลขบ่คือหมู่ว่ะ
ครับ
ห้วย
เห็นเป็น77 บัดนี้
พอยังเก็ก
เลขมันเนี่ยเลขมันอย่างที่ ตามคว้างมานี่ เขาไม่ได้ซื้อกันจังซี่แหละแต่ผู้
ถือจนเจ้ามือยาน
ซื้อจังซี่นี่
เขาเล่น
คัน
นี่
777นี่ตามข้องเลขล่างก็คือ43ดีกว่า
อืม
43เอองามอยู่เด้พอเจ๊ก
4 3 3 4
มาตามข้องมันบัดนี้
43
เนาะ
43 เลขเข้าแล้ว
อายุอันนี่เจ้าถามอายุเล่าอายุเรา43
เฮาฝันได้43เฮาก็ยัง
โอ้
อายุโอปอ
ออกคลิปไปแล้วเมื่อวานนี่
อืม
43พอเจ๊กเมื่อคืนนี่คอยฝันว่า
อายุผมไม่ได้ 43
ก็ต้นล่ะ
อันโอปอถูกตำรวจจับ อายุเรา43
ยังว่าตรงกันดิบัดนี้
เมื่อวานนี่ก็ออกคลิปไปให้หมู่แล้วเด้
ตรงเจ้าเลยเด้
ได้อัน 43ฝันเห็นอาจารย์ต้อมหมายเลขรหัสเพิ่น43
ตรงกัน เนี่ย
243หรือ143แล้วก็
อืม
อายุเรา45 ปี
งาม
43เลย
เลขงามเด้อเลข27นั่น
ต้องเกียนงามอยู่คันแม่นเจ้าบอกว่าหันนี่ตื้มตื้มเพิ่นแล้วแต่เจ๊
โอ้
เจ้าคือบ่จองแต่งวดที่แล้ววะ
จานเตี้ยเจ้าว่างามบ่นั่น
งามงาม
บ่
777
งามเจ็ด
งามเจ้าก็ยกขึ้นให้ตู้ข่อยเบิ่งกันน่ะยายแดงแล้วเขียนถูกบ่
เออ เออเอาบาทนี่
เอายกมา
อันแม่นบ่ถือกบ่แต่
เออ
เออยายแดงแล้ว
เจ๊
อืม
เขียนถูกบ่นั่น
เออ
ถือเห็นไหนก็ถือหมดนี่
เออ
เอามาเบิ่งอันน้ำ
เอาแม่นหยังเนาะบัดนี้เบิกทรัพย์
ไหนไหนไหนนะพ่อเจ๊กพ่อเจ๊ก
จังไดก็ถือ
ผู้ใดจานเตี้ยผู้ใดนี่เลขไผนี่
ฟันดี
พ่อเจ๊กพ่อเจ๊กเพิ่นมาเห็นอยู่ต้นไม้
เพิ่นเห็นอยู่ไส
อยู่ล้านแม่เบิกทรัพย์
ร้านแม่เบิกทรัพย์
เฮือนนาคเทวี
โอ
ตัด้แก้ไว้ใน
ตอน
เจ้านั่งสอเพิ่นบ่หัน
โทรศัพท์
นั่งสอเพิ่นอยู่นี่แล้ว
แม่นบ่
โอ้อันที่เจ้าสอเพิ่นวังหันบ่
แม่น
อันนาเตี้ย
ตองเจ็ด
เว้าให้ฟังแหน่อันเราว่าจังไดก็บ่หันฟังบ่ชัด
โอ้ว่านเบิ่งไอ้โบ
เราว่า
เบิ่งไอ้โบกับยาย
มาเบิ่งอยู่เทิงต้นไม้นี่ล่ะที่เพิ่นมาสวดมนต์กัน
อืม อืม
เออ
มาสวดมนต์ยามมื้อแลง
วันที่เราบ่ได้ซื้อ
เออ
แต่ว่าเรา
บ่ได้ผ่านมันแบบว่ามัน
พอเจ๊กอะเราเห็น เลข 77ว่าซั่นว่าตอง
จังไดล่ะ
จักตัวแล้วว่า
สามตัว
สามตัว
แม่น
ป้าเห็นเลขสามตัวอันเซียนเตี้ยวิเคราะห์ว่าตัวใดเอา
73 ตัวเลยบ่
อ้า 7
ซื้อรถเฮ็ดจังไดก็ถูก
พูดน่ะเฮ็ดจังไดก็ถูกแล้วว่า
เฮ็ดจังไดก็ถูก
ถูกบ่พ่อเจ๊
ถือจังไดก็ถืออี
อันสำหรับเซียนเตี้ยคิดว่าเจ็ดมันสามตัวเซียนเตี้ยคิดว่ามันสิเป็น73ว่าซั่นเถาะ
ยายเราให้แล้วล่ะ
คิดว่ามันสิเป็น73 เพราะว่า 7มันออก 3ตัวมันออกไปเลย
มันออกไปแล้วเนาะ มันออกไปแล้วแหม
77มันออกไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าพากันห้องโอ้สิ
อย่าว่าเด้อของบ่มีหักเด้อ
คันออกตัวนี้เจ้าดังผู้เดียวได้พ่อเจ๊ก
ของบ่มี แม่น
ซื้อจังไดก็ถูกว่าติ
คือจังไดก็สิก็ซื้อสามตัวนี่
777
บันเลขล่างเพิ่นว่า43
อืม
เลขล่างเพิ่นว่ามาตามคลอง แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าคลองมันเป็นจังไดเด้แต่ว่าเพิ่นว่ามันคลองของ
เออ
เลขมา43ว่าซั่นว่าเลขล่าง
แต่ว่าเราอันเป็นคน มีเส้นก็เลขได้
แม่นเราเห็น
เราหันบ่เราย่านกล้องตีพ่อเจ๊กหัน
เราย่านกล้อง
เราเลยบ่อยากออกกล้อง
ถือจังไดก็ถือ
เซียนเตี้ยเลยมานั่งสอเอาว่าหันนี่เออ
เสี้ยนเตี้ยมันนั่งสอเอา
ผู้ใดเอากล้องไปหาเราเราแล่นหนีโลด
เราย่านกล้อง
ยกใส่ให้พี่น้องเพิ่นทางนี่เบิ่งจัก
เอา
เออ
หน่อยนะเอาพี่น้องเอา
เอายกเลย
เบิ่งอันนี้ แนวทางของพ่อเจกนะครับ แนวทางของพ่อเจกพ่อเจกเราเห็น
นี่
พิจารณาเอาเนาะเสี้ยนเตี้ยเจ้าสอแล้วคักแล้วแม่น
อืม
อันมาทางนี้จักหน่อย
บ่
7 7 7 พี่น้อง
บ่แม่นนั่งสอกันจนวิ่นแล้วบางหันนี่เนาะ
นี่สิเป็น 73ก็ได้เด้อพี่น้องนะ
กระจอบเบิ่งอยู่เห็นสอกันอยู่
วังเห็นบ่วังมันออกงวดยังออก6ไอ้3356มันบ่แล้วบาทมันออก865มันบ่
อืม
3 5 6 8 6 5
โอ้มันวิ่น
ไอ้ที่ว่ามันออกไอ้63ข้างล่าง งวดอะไรงวดนั่นนะ งวดนั้นมันออก8865
อืม
ครับ
แต่มาออก63มันบ่
ครับ
แต่ว่าบาทงวดรุ่นมา มันมา6กับมันยังเหลือ
หกก็ยังเหลืออยู่งวดที่งวดก่อนน่ะ
เออแม่นบ่ล่ะ
งวด
เอองวดก่อนน่ะนะที่ว่าดอก 356มันเหลือ6มันก็ยังยั่งอีก
ครับ ครับ
คันนี้ 7นี่สิยั่งหมดบาทนี่
อืมพ่อ อืมส่วนมากถือเลขก็ถือจังซี่เห็นบ่พ่อเจ๊ก
เขาไล่ไปเขาไล่เต้นไปแบบว่าเขาแบบเขาดึงไปนะเขาจะไป
อืม ค่ะอืม
วิเคราะห์หลาย
ออกตัวใดก็ 77 นี่บ่พ่อ77นี่รวยเลยว่าซั่น
77 เนาะ 77กับ73 กับ
ค่ะ เออ
หยังก่อนกับ
สี่สาม
43เนาะ
43ลางกับ77คือเจ้ามือกินเลยงวดตัวนี้นะเพราะว่าบ่มีไผซื้อบ่พ่อเจ๊ก
บ่ไปซื้อไปสิไปซื้อ
แม่นเจ้าคือไปเห็นตัวเก่าว่ะ
เขาก็ว่าพี่บ้าน่ะไปซื้อเลขตัวนี้
เออ
แม่น
เขาว่าพี่
ซื้อจั่งใดก็ถูก
เขาจะว่าบ้าล่ะ
กันออกมากับเจ้าเป็นบ้าผู้เดียวเหรอวะติ
ตัวเนี่ย
เออพ่อเจ๊กถือผู้เดียวนะ
เจ้าบ่ เจ้าสิซื้ออยู่บ่เลขตัวนี้เอา
ซื้อยังไงก็หาเงินซื้อ
บ่
จั่งใดก็หาเงินซื้อจั่งใดก็ถูก
แต่ยังไงก็ต้องซื้อแม่นบ่ เจ้าเห็นคักติ
ในคนนี้ต้องซื้อ
777 73
สิขายที่นี่ไปซื้อเลยเนาะพ่อ
43
ขายที่ซื้อเลยจ้ะเจ๊ก
ที่นี่เสีย
ขายเลยผู้ใดสิมาซื้อนะ
ที่นี่เสี้ยนเตี้ยสิซื้อ
เออค่ะ
เสียไปใส่
ดอก
เป็นแนวทางเด้อพี่
777นี่เราจะ
เสี้ยนเตี้ยแล้วสิซื้อดอกเลยมาอยู่ใกล้ๆเบิกทรัพย์ที่เนี่ย
น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้เลขลับพ่อเจ๊กมาแล้วนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชม
จังใกล้